นั่นได้หมดอยู่บ่
ไม่หลายหรอกล่ะ
หลายก็จะหันบ่
อืมน้ำมันไหลไม่ใช่ปะ สองสามมือกับน้ำบกไปเลยเลย ติดปวดอยู่ คุณนะ
เส ว้า หลาย
เฮ้ยคุณไหลมันนะคุณนะ
เดี๋ยวสิไล่ไปเด้อ
คุณนะ
น้ำมันหลาย
เดี๋ยวมาสิมาขอนกันอยู่นี่แล้วนี่
อืม อุ้ย
ถ้ามันพูดจังนั้นก็เสียวิ่ง
ตักก็เลยเนาะ
ตักก็เลยเขาก็จะมุนหมด ปลาขอนหนาฝน แรงไปจนปลาขอน
ทำไมหมอนนี่แล้วจับได้มาได้แม่จับบ่เป็ด พ่อถ้าเด็กจะสองสามตัว
อันนี้น้ำมันมองนี่บ่ได้เลย เออ
น่ะ
พี่มึงเพียงหลายเลย
ฮะ มันเลิกนานเลย ก็นี่ก็ได้อยู่นี่ ขนาดมันลุกมองหลายๆนะ แม่จะเป็นแล้ว
แสดงว่าอยู่ในสามันต้องหลายกว่านี้ เพราะสัญชาตญาณของปลาเนี่ยครับมันหูน้ำสิบกมันสิลงสาหมู่นี่มันปึกมันบ่ลงบ่ได้ อยู่ในสาต้องหลายกว่านี้ แต่ว่าดินมันนั่นลมดีเลยเนาะ
เก็บสำนีกันเลย
อยู่น่านบ้านแทนมันบ่มีน้ำจังซี่เด้
นี่เลยจ้ะ
อืมมันแห้งเลย
ฉีดยา
ไก่บ้านนี่ฝนตก น้ำก็ไหลลงนี่
อันนี้น้ำบ่ยาบ่ได้ฉีดมันเลยบ่ เบิ่งแล้วสิไล่ไป
ต้องไหลมากไหลอยู่
ไล่
จับก็ได้เองนี่นะ
เฮาเฮ็ดหม้องนี้ไว้แต่กินดีกว่าว่ะแล้วว่า
แต่แต่
แม่บอกว่าเฮ็ดข้าวปลูกเฮ็ด
ว่าเขาปลูกก็เอาพุ่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดไว้แต่กินบ่ต้องฉีดยาแหม เอาอันเฮากินให้มันดีๆล่ะ หม้องนี้ดีกว่าบ่ต้องฉีดยา
ไม่ได้เขียดกันนะ
มันหลายอยู่เด้แต่ว่าน้ำมันหลายหม่องนี้เอาบ่ได้ แต่แต่แต่เลย
มันต้องขอนมันต้องนำลงอีก
เอาเอา โอ้ หลุดมือคนอยู่
ได้แล้วก็ไป หลุด
เออ มันก็ย่านตายมันมันเห็นคนอยู่นั่นมันก็แล่นไปข้างๆของคู่ไป
นี่หมอนเอ๊ะ แม่ว่าไปหาปลาเข็งหน่อยปลาเสียวมาหมกจะไปหาใส่น้ำมันมามีเลยค่ะ มันเล่นมันเล่นมันเล่น แล้วรู้จับเพิ่นจับเป็นจับเอาหมดเลยดิ ก็เลยสาวส่วนเอาคุณกุ๊ก
เป็นพันเลยแหล้ว
ฮะ
พันสาน้ำออก
พันษาเลยสิ
จับเอาเลย
แต่ว่าเขาเจ้าสิเอาวิ่งสอนเอาเลยนี่
เอามาหมุนตีนแม่นี่
มันสิอยู่ มันบ่ค่อยไป มันสิอยู่หม่องเก่ามันก็แล่นไปแล่นมาอยู่ เห็นเฮาเอามันก็แล่นหลบไปหลบมาอยู่นี่แหละ
ยามมื้อนี้มันตายเองดอกว่านี่
น้ำก็ น้ำมัน
นี่หญ้าอันดอกๆนี่
อืม
เดี๋ยวมันก็ตาย แต่ว่าหญ้าหวายเนี่ยบ่ตาย
โอ้ยปักคนเหรอพี่นะ ตาย
จังน้อยหญ้ามื้อนี้มันตายมันก็มีแต่เขาตัวนี้ดอกๆนี่เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
ปีกายให้นั่น พอเอาเรือลอยแล้วก็เกี่ยวเล่นปีกายน้ำมันไหลมันบ่คือจังซี่หรอก มันสิมา น้ำตื้นๆมัน มันแล่นหลี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ไม่ใช่
เป็นออกกับมีหิน ต้องเอาคุมาใส่กันนะแต่เยี่ยมมาคือบอกคุมา
หมุนไหม
ไม่ละ
พอแล้วล่ะ ให้มันขอนอีกสองมือจังมาเอา กันนี้หนูเราจะคุ้มเหมือนมือหมดเป็นเลยเนาะ
มันเบื่อแล้วหมัก เฮ็ดเฮ็ดป่ากินแล้วหมัก บ่ได้บ่เมียเด้ ไปหา ไปหากินรอคือกันค่ะบ่ได้เมียอีออมก็อีหนูนี่ เอ้ยออมก็อีหอยนี่ได้บ่ได้กลับบ้านละกูเอาดอก กลับบ้านกูว่า บ่ได้กินย้อนแต่กันอีหนูไปได้กินได้ไปสอนหยังก็สร้างมันก็คุ้มจนบ่ได้มันถึงมาบ้าน
คน ยบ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 ไปคน อีกสองมือขอนมัดเลยนี่ เออเต็มเยอะเลย โอ้มันก็มีจากอยู่ช่วงนี้แหละน้ำนี่บริเวณนี้แหละนี่ ต้องสิลงมานี่หมด
ช่องกลางเป็นสิ ช่องกลาง
โอ้ย เอา
ไม่ใช่
อืมละลายแล้ว
เดี๋ยวอื่นไม่เบิ่งอีกแล้วแต่มันแข็งกัน
มันแห้งก่อนนี่
มันบ่ไหวแล้ว แป๊บนึง
เอาเตรียมมาลูก
ฮะ
จับไปน้ำไม้ เตรียมไปลูกจับ
มีดฟันไปเลยด้วย
ได้เสียง
เตรียมเตรียมเตรียม
เอาขึ้นไปน้ำนะ ว่าเถอะ เดี๋ยวให้มันแห้งกันยังมาเอามึงนี่
ผักบุ้งไหม
เออ
พูดอะ
มา
ตัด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 
สามตัว
บักไม้หมดป๊าดเนี่ย
มันเป็นหน่อไม้ขมดิ
คมปะ
เออขม แล้วก็แข็ง นิดๆหน่อไม้หวานมันจะเป็นอ่าดอกใหญ่ๆสีน้ำตาลตรงหลังมัน ก็มาหาหน่อไม้ไผ่หน่อยมันมาปลูกไหม เราจักวะ
ให้หน่อยอย่างเดียว
นั่นปลูกไปสองต้นจักว่าสิรอดบ่
หน่อหน่อไม้ไผ่หน่อยคือบ้านพ่อใหญ่น่ะหวานอันนั้นน่ะแซ่บแน่นอน
เอามาจากราชบุรีสองกอจักว่าสิรอดบ่ มันหมู่นี่ ก็กินได้เลย เพิ่นว่าเด้จักว่าสิแม่นบ่
แมนอยู่
เออ
<laughs> ญาติมันบ่แม่นไว้ยวน
แต่จักว่าเพิ่นให้มาเนาะสองต้น อีน้อง น้องมันเอามาให้จากราชบุรีแหม
โอ้ละเดี๋ยวแต่มันอีกจักคันฝนบ่ตกอีกสองสามมื้อ
เอา เดี๋ยวไป
ครับ
น้องใหม่ครับ
ใส่กบมาใส่
ผมเข้าใจ แล้วมาคนเดียวถึงรถ เขามาส่งถึงที่ไหน
ผักบุ้ง
แข็งแรงอยู่ดิ
โ